ยกมือเลยสกลวัฒน์สกุลล่า
ปกเกล้าครับขวามีค่อยๆเติมขึ้นมาขวาสุดมีครับธิติพันธ์ให้ หลุดมาเล่นต่อแล้วนะครับรัมดานี่ ย้อนกลับมาธิติพันธ์ชิงลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเลือกโรคสุดยอดไหมครับเรียบร้อยครับโอ้โห แม่เกี่ยวบอลลงพื้นแล้วก็กระดกข้ามไปครับไม่ล้ำหน้าโอ้โห มาปล่อยของเอานัดชิงนะครับสราวุธมาสุขจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ด เดี๋ยวดูนะครับภาพช้าต้องชมนะครับจังหวะเกี่ยวบอลลงพื้นแล้วกระดกต่อ
โอ้โห
รับนำแล้วครับ 1-0
เลยครับได้เฮแล้วตอนนี้สุดยอดแล้วก็สุดสวยมากประตูนี้ของสราวุธมาสุขดูครับในจังหวะที่เบิ้ลกลับเข้ามาของธิติพันธ์แล้วก็สราวุธนี่ครับกระดกบอลนิดเดียวข้ามหัวเลยเรียบร้อยเลยครับ
ครับเป็นการประสานงานของ 2ผู้เล่นจาก
Goal for Thailand by player number 13,
SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับดูครับ จากธิติพันธ์ครับ
Sarawat Masa.
ให้แล้วสราวุธโฉบเข้ามาน้ำหนักพอดีครับ
ထိုင်း နိုင်ငံအသင်း အတွက်
ทะลุจากแถว 2ลูกนี้ขาวสะอาดดูครับเบิ้ลลูกนี้น้ำหนักสุดยอดครับถ้าแรงกว่านี้ก็ไม่ได้
ပထမဦးဆုံး ဦးဆောင်ကို တော့ နံပါတ် 30 ဆာ ရာဝတ် မာ ဆက်က သွင်းယူပေးသွားတာ ဖြစ်ပါတယ် ခင်ဗျာ။
โอ้โห สุดยอดแล้วก็สุดสวยมากเลย